การสร้างรูปร่างต่างๆ มีเส้นตรงสี่เส้นจะสามารถสร้างเป็นรูปร่างใด นำเส้นตรงสี่เส้นมาต่อกัน จะเห็นได้ว่า รูปนี้มีด้านสี่ด้าน และมีมุมสี่มุม ดังนั้น รูปที่สร้างขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยครับ มีเส้นตรงสามเส้น จะสามารถสร้างเป็นรูปร่างใด นำเส้นตรงสามเส้นมาต่อกัน จะเห็นได้ว่า รูปนี้มีด้านสามด้าน มีมุมสามมุม ดังนั้นรูปที่สร้างขึ้นจึงเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง